มาเนี่ยมามา เฮ้ย ยกเออ ใส่ได้ตะกรุดทองใบนะครับโอ้โหมันจมตะกรุดทองใบแล้วเฮ้ยจับตะกรุดทองใบนั่นน่ะ ฮะพ่อ บัว ว้า เอ็งทำอะไรน่ะให้เสกกวาดไปดิ บัว อย่า อยากไปหาสาวอุ้มบุญครับนุ่น ไปตู้มานู่น เฮ้ยเดี๋ยวพ่อพาไป อยากได้เมียก็ไม่ต้อง รู้อยู่เดี๋ยวป้าไป ไม่ต้องระแวงนะครับผมมีผมอยู่ครับ เฮ้ยน้องอุ้มบุญหาพ่อไม่ปล่อยผมไปหาอุ้มบุญหรอ ครับผม บุญหนีแล้ว โอ้โหย บัวบาน บัวบานทำอะไรนี่เสกกวาดไป ถอยบัว บัวถอย <laughs> กวดบัวถอย หาเรื่องครับจับหน้าก่อน บัวถอยบัว <laughs> ทำหน้าเต็มตาเลย บัวถอยบัว ไปเลยไปเลยไม่ต้องไม่ต้องระแวงหลังไปเลยเออ หลังบัวตามไปแล้วไม่ต้องระแวงไม่ต้องระแวงบัวตามไปแล้วไม่ต้องระแวงเออ นิ่ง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 ไว้นิ่งนิ่งไว้นิ่งนิ่งไว้นิ่งบัวหาเรื่องกันเลย บัว คนอยากได้ตะกรุดทองใบนะครับโอ้โหมันจมตะกรุดทองใบแล้วเฮ้ยจับตะกรุดทองใบนั่นน่ะ เย้ เฮ้ยไอ้นี่ใช่ไหมที่รอดมันจากตีนแม่ได้นี่ บัว <laughs> คำหาอะไรอะหาน้ำมันช้างตกมันนะ บัวบอกผมอยากมีเหมือนกันนะพ่อ ยังไม่ถึงเวลาผมใช่ไหม <laughs> ไอ้เสกเอามาจากไหนพ่อ ฮะพ่อ เสกเอามาจากไหนพ่อ ไปเสกกวาดนี่ ถอยบัว ผมว่าไม่สะอาดง่ายๆนะครับ ถอยถอยบัว <laughs> ขี้งอน เอาอันนี้หมุนตัวยูมา โอ้ลูกชายใครก็มาดูเด้อ โอ้ยเนาะปิกาจูนี่ เอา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  เอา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  วิ จังจังเอาหยาเอาอ้อยมาให้อาจัก สามสี่มัดเนี่ยถอยถอยถอย เออตัวแตกอีกข้าคือบัวบอน ผู้ครองสายแห่งนี้ ถอยถอย เออเอาเข้าไปเอาเอาเข้าไปเอา โอ้ลมกันแรง ถอย แน่แน่ถอย มาเนี่ยมามามา ที่นั่นแหละมา เสกไปเอาเงินร้อยหนึ่งในกระตาน่ะ มา กี่กี่กี่ มาเนี่ยมามามา มา ไปฝั่งเขาไม่ได้ลูกเอ้ย มา มา มาเนี่ยมามามา มา มา ถอย ถอยลูกถอย ถอยลูกถอย ฟังพ่อบ้างลูกเอ้ย มาเนี่ยมามา โอ้โหโกงดากแล้วโอ้โห โอ้โหงัดงาเล่นอีกโอ้โห ของเล่นเยอะครับ จะมีเสียงลมหน่อยนะครับ โอ้โห แรงช้างครับแรงช้างแรงบัว งัดเลย หนูโตแล้วลูกสี่ปีแล้วลูก เอาเงินเหรอปะเซก แบ่งเอาบักจังเด้อ อืม น้องมาเก็บกวาดขยะนะครับ ให้รู้หน้าที่ครับ อาจจะไม่ ได้เหมือนพวกผมสมัยก่อน แต่ก็ต้องให้รู้หน้าที่ไว้บ้างครับ เอาเธอลูกพอยังลูก เต็มที่ลูกเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย สายของบัวครับเฮ้ย ถอยถอย ถอย ตะเลิดแล้วถอย ถอยบัวถอย ถอยมา ถอย ถอย เฮ้ย หืมหืมหืม หืมหืมหืม หืมหืม หืมหืม เอาเอาเอาตะเลิดเอาตะเลิดเอา เอา เอา มาเนี่ยมามา ห้ามเขาไม่ได้นะครับที่ของเขา ถอยถอย โอ้ย กลัวมันเตลิดเข้าไปในป่าหญ้าเขานะครับถอย ถอย ถอย ถอยต้องขู่นะ เออคุณอิ่มยังครับคุณเล่นอิ่มยังอ่ะ ผมจะ ไป ธุระนะครับ หญ้าคุณผมก็ยังไม่เอามาให้เลยคุณอ่ะ เอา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  อะไรของคุณเนี่ยคุณบัว อืมอืมเอาเอาถอย ถอยบัวถอยอย่าเล่นไปฝั่งเขาลูก ถอย โอ้ยเนาะ ขาอ่อนพ่อ โรคขอนกำเริบครับ ถอย ถอย อู้ อู้ โอ้โห อู้ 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 อู้เป็นงานงานนู่นนะ มาเลยมามามา มา มาเนี่ยมามา เฮ้ย ยกเออ ใส่ตัวเลยครับ เฮ้ย ถอยถอย เฮ้ย โอ้ยเจ็บ ถอย โอ้ โอ้เจ็บ โอ้ เออเออเอาขึ้นอีกเออ เอาไปลูกเอาไปลูก ถอยมา ถอย เดี๋ยวพาเขาก่อน บัวบานก็ได้เล่นไปแล้ว อยู่นู่น จะพาไปดู เจครับไม่มั่นใจว่า น้องเนี่ยผูกเจแน่นไหม เจรถถังของเรานี่ แรงเยอะครับ มีที่นอน เอ่อยี่ห้ออะไรดีอะนุ่มๆอะ มีองครักษ์ด้วย หลายเชือกเลยองครักษ์เนี่ย นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับแห้งแล้งครับ ท่านผู้ชม อืม หญ้าเยอะตายหมดละ น้ำถ้าเปิดน้ำก็น่าจะเสียน้ำเยอะ